ท่านเลขาธิการสกมชนะคะท่านพลอากาศตรีอมรชมเชยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ไม่คุยกันนานครับสวัสดี
อืม นั่นน่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดี
สิคิดถึงพี่อมร
ท่านถาม
ผู้ฟังด้วยครับครับ
ค่ะสกมชนี่ย่อมาจากอะไรคะท่านคะ
<laughs> ถามทุกทีนะ
การหายใจแล้วพูดไปพร้อมกัน
ครับ
สำนักงาน
สำนักงาน
คณะกรรมการ
คณะกรรมการ
การรักษาความมั่นคงปลอดภัย
การรักษาความมั่นคงปลอดภัย
ไซเบอร์แห่งช
ไซเบอร์
เออ
าติ
อืม
สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติถูกต้องไหมคะ
ยาวมาก
ตั้งชื่อแข่งกับกสทชเลย
ครับเดี๋ยวคราวหน้าจะเปลี่ยนเป็นสำนักงานไซเบอร์แห่งชาติแหละ
เออนั่นแหละเอาอย่างนั้นดีกว่า
อ๋อจะได้ดูแบบว่าเข้าถึงง่ายประชาชนได้ยิน
ครับ
จำ
แล้วแบบ
ครับผม
ได้แม่น
จำได้แม่น
<laughs> ครับผมครับผมฮะ
ท่านหาอัปเดตนิดนึงนะนานๆเจอท่านทีคือวันนั้นเจอท่านในงานแล้วก็บอกว่าเราต้องมาอัปเดตกันหน่อยนะว่า
ครับใช่
ตอนนี้ภัยไซเบอร์เนี่ยเรากำลังเจอกับอะไรนะในปี 2025 2568เนี่ยมันน่าจะมีอะไร
อืม
ครับ
ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะท่านคะ
ครับ
ค่ะ
ครับคือผมว่าตอนนี้เนี่ยไอ้คำว่าอะไรใหม่เนี่ยมันคือเหยื่อใหม่
อ๋อ
ค่ะ
ฮะ คือถ้าเกิดเราฟังกันเนี่ยบ่อยครั้งเลยก็จะเป็นว่าเออชวนให้ลงทุนในหุ้นโอ้กระจู นะครับ
มา
เมื่อปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะฮะมาตอนนี้ เรื่องราวเหมือนเดิมเดะแต่เปลี่ยนเหยื่อ
ก็คือว่าลงทุนโอ้กระจูเหมือนเดิมไหมคะหรือเปลี่ยนบริษัท
คือ ใช่โอ้กระจูโอ้กระจูเหมือนเดิม
อ๋อ
แล้วเหยื่อที่โดนไปก็จะบอกฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลย
อ๋อ
อ๋อ
อ่าตรงเนี้ยแหละต
มีคลัสเตอร์ใหม่คลัสเตอร์ของเหยื่อใหม่
อนคุณชวนผมคุยผมเลยจะบอกว่าโอ้เราต้องเข้าถึงคนมากกว่านี้เนาะเพราะว่าบางทีเนี่ย
ค่ะ
ก็อยากชวนคุยว่าภัยใหม่ๆอะไรมาเนี่ยเราอยากจะบอกว่าปีที่แล้วคุยอะไรไว้นะปีนี้ก็อยากจะบอกว่าภัยมันยังเหมือนเดิมเลยเปลี่ยนเหยื่อ
ค่ะ
เหมือนฉายหนังม้วนเก่าเลย
ฮะ
หัวเราะพี่อมร
แต่กลุ่มคนดูเป็นคนใหม่
ครับก็จะ
มันเกิดอะไรขึ้นแสดงว่าเราก็ต้องเห็นปัญหาว่าเฮ้ยทำไม
อืม
มิจฉาชีพก็ยังใช้วิธีเดิมๆและสำเร็จอ่ะเรามองอย่างนี้นะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับแต่อย่างนี้ครับเดี๋ยวเราดูกันอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาวุธใหม่ของรัฐ อันนี้อัปเดตตรงนี้ดีกว่า
อ่ะ ค่ะ
นะครับก็คือว่าเดี๋ยวอาวุธใหม่ของรัฐเนี่ยคือการที่บอกว่าMobile Operator นะครับ Social Media Platform แล้วก็ทางส่วนธนาคารน่ะนะครับต้องทำอะไร
ค่ะ
ในส่วนที่ควรจะทำล่วงหน้าด้วย นะครับยกตัวอย่างคือเดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดบัญชีม้าเนี่ยนะครับธนาคารรู้เนี่ย
ค่ะ
แล้วเราจะโอนไปเนี่ยนะเราโอนไปสำเร็จเนี่ย ถ้าเกิดทั้งรู้ที่เป็นบัญชีม้านะครับแล้วโอนไปสำเร็จเนี่ยธนาคารต้องช่วยเรานะครับ
ครับ
อืม
นะฮะมันต้องนี่คือตัวพรกใหม่
นี่คือเครื่องมือใหม่
นะครับ
ค่ะ
ตัวพรกใหม่หรือเบอร์เนี้ยครับรู้อยู่ว่ามันชอบส่ง SMS หลอกลวง
ค่ะ
นะครับแล้วเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องแล้วตัว SMS ส่งลิงก์มาแล้วเราไปถูกหลอกจากอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ Mobile Operator เนี่ยต้องช่วยเราเรื่องนี้ช่วยชดเชย นะฮะ
อืม
ครับนี่คืออาวุธใหม่ของเราที่ช่วยตรงนี้ในมุมหนึ่งก็คือว่าโอกาสในการที่เราจะ
ค่ะ
มีคนช่วยป้องกันมีคนช่วย
ค่ะ
ป้องกันเกิดเหตุว่าอย่าให้เราต้องเสียเงินเนี่ย
ครับ
นะครับด้วยพรกใหม่เนี่ยมันเปิดช่องเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไรเลยนะครับแล้วเราถูกโจรหลอกเนี่ย
อืม ค่ะ
Mobile Operator ธนาคารเนี่ยอาจจะต้องโดนว่าให้เอาเงินให้เราเลยโดยที่ไม่ต้องไปดึงกลับมาจากโจรนะ
อื ม ค่ะ อา
อืม
นะฮะ โอเค
คือไม่ต้องรอให้ไปเอาเงินจากโจรคืนมาได้แต่คุณในฐานะผู้ให้บริการทั้งแบงก์ทั้งค่ายมือถือยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่คุณต้องรับผิดชอบถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับแต่มีเงื่อนไขเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพูดแค่นี้นะครับบางทีเราก็เป็นโจรเนาะเราก็จะบอกอ้าวอย่างนั้นเดี๋ยวเราตกลงกันเราทำฟอร์มว่า
อันนี้มันอือฮึ <laughs> เราโดน
โอนให้คุณ
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมไปแจ้งความ
อ๋อ อ่า ก็หาตังค์วิธีสร้างรายได้
เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ใช่อยู่ดีๆคุณจะไปคิดอะไรพลิกแพลงว่า
อา
เดี๋ยวมีกฎหมาย
จะไปพิเรนแบบนั้นไม่ได้นะ
เฉลี่ยกันแล้วคุณ
อา
ครับ
จะไปคิด เอาง่ายๆแบบนั้นว่าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันเป็นโจรแล้วใช้วิธีนี้เงี้ยก็ไม่ได้เพราะเขาก็
อืม
ค่ะ
จะมีกลไกตรวจสอบที่เข้มข้นนะครับ
ครับ
อืม
เอพี่อมรอันนี้มันเป็นมาจากกรณีพรกไซเบอร์ฉบับสองไหม เกี่ยวกันไหม
อะไรนะครับ
ไอ้กรณีที่พี่อมรกำลังยกตัวอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากกรณีพรกไซเบอร์
ยังครับยัง
ฉบับสองไหม
แต่ว่ามันคิดได้ครับเป็นโจรน่ะคิดได้ครับว่า
ไม่ที่ว่าค่ายมือถือหรือว่าทางแพลตฟอร์มโซเชียลหรือว่า
เดี๋ยว
ธนาคารต้องร่วมรับผิดชอบเงินที่โดนหลอกไปอ่ะอันนี้มันมีผลจากตรงนั้นปะเกี่ยวกันไหมนี่ผมไม่แน่ใจ
เกี่ยวพรถูกต้องถูกต้อง
อ๋อ
พรก2ที่ว่ามีผล13 กันยา 13สิงหานะครับ
13 เมษาที่ผ่านมา อ่
อืม
นั่นแหละคือเรื่องนั้นถูกต้องครับ
า อื มเพราะเห็นปปงเขาก็ปรับตัวกันตำรวจเขาก็ปรับตัวกัน
นี่แหละถึงจะมาอัปเดตให้ฟังว่า <laughs> ก็ มันก็เลยเป็นว่าไม่ใช่อยู่ดี คุณจะไปหัวกันแล้วหวังว่าเอ้ยสุดท้ายเดี๋ยว
อืม
รวมตัวกันแล้วเดี๋ยวได้เงินจากเขาเพราะเดี๋ยวเขาก็จะมีกลไกตรวจสอบที่เข้มข้นมากขึ้น
เออ อ๋อ
ที่ผมจะพูดคือว่า มันถึงได้มีเรื่องว่าเอ๊ะซิมกับธนาคารต้องเลขตรงกัน
เออ ครับ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่ามันจะได้เอื้อให้เขาตรวจสอบได้ชัดเจน
แต่ อื
นะครับ
ม
แล้วหรือเรื่องอื่นๆอย่างเช่นต่อไป SMS ก็จะต้องมีการขึ้นทะเบียนต้องมีการ ซึ่งอันนี้ฝั่งเราจะไม่ได้รับผลกระทบหรอกนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
SMS เนี่ยคุณจะเอาลิงก์อะไรแนบมาเนี่ย คนที่เป็นคนส่งเบล SMS ก็ต้องร่วมรับผิดชอบว่าถ้าเกิดยังมีลิงก์แอปดูดเงินลิงก์เรื่องอะไรไม่ดีมาเนี่ยอันนี้แหละแล้วคุณบังเอิญไปถูกหลอกแล้วบอกได้ว่าฉันได้มาจากลิงก์ของผู้ให้บริการเจ้านี้
อืม
เพราะผู้ให้บริการเจ้านี้เนี่ยไม่ดูแลเนี่ยอันนี้คือส่วนที่จะ มีการให้เงิน เราได้นะครับนี่คือพรกใหม่ที่เรียกว่าพรก2หรือที่ออก
ครับ
ค่ะ
มาเมื่อ มีผลเมื่อ13เมษายนที่ผ่านมานี้
อ้าวถ้าฟังอย่างนี้แล้วแสดงว่าแบงก์เองอะล่าสุดอะคือที่พูดถามอย่างนี้เพราะว่า
อ๋อ อืม
ล่าสุดมันมีธนาคารแห่งหนึ่งแล้วก็เขาจับพนักงานธนาคารเลยนะคะ
เออ
อ่า
อ๋อ
อันนั้นร่วมทำบัญชีม้าถ้าอย่างเงี้ยมันเข้าข่ายที่แบงก์จะต้องรับผิดชอบไหมคะ
ฮะ อ๋อเดี๋ยวต้องดูครับมันต้องดูครับว่า มันจะมีใครไปต่อไหมว่าบัญชีม้านี้ที่บุคคลนี้เป็นคนทำเนี่ย
ครับ
แบงค์ได้รับรู้อะไรมาก่อนไหมว่านี่คือบัญชีม้านะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่แบงก์อะคะเจ้าหน้าที่ระดับผู้จัดการเลยนะ
เจ้าหน้าที่แบงค์คือคนนั้นเขารับผิดชอบเต็มๆอยู่แล้วครับตัวเขาก็ต้องโดนเรื่องกระทำความผิดนะครับแต่ในเรื่องว่าในฝั่งของความเป็นนิติบุคคลของแบงค์เนี่ย
อ่า ค่ะ
นะครับ แบงก์ก็ต้องไปดูอีกทีว่าไอ้กระบวนการที่มันหลอกอะไรตรงนี้เนี่ยมันเกิดเพราะแบงก์เลินเล่อหรือเกิดเพราะคนคนนี้ที่เป็นพนักงานแบงก์เป็นคนเลว
อืม
นะเพราะว่าประเด็นมันต้องเป็นว่าตัวหน่วยงานเองอ่ะปล่อยปละละเลยนะครับแต่อันเนี้ยมันเป็นเรื่องว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมันเป็นคนเลวแล้วไปเปิดบัญชีให้โจร
อื
อืม
นะครับ
ม
คงต้องดูเงื่อนไขอีกทีหนึ่งนะครับ
พี่อมรตอนเนี้ย
แต่ถ้าเกิดว่าแบงค์นี้สมมุติบัญชีที่เขาเปิดให้โจรเนี่ยแล้วมันเป็นบัญชีม้าไปแล้ว
ครับ อืม
นะครับสมมุตินะมันใช้ไปแล้วเนี่ยแล้วยังมีเอาไปหลอกเราอีกในเคสแบบนี้ทั้งที่แบงค์ต้องตรวจสอบได้ว่าอะไรคือบัญชีม้าแต่ยังไปถูกใช้งานอันนั้นคือแบงค์ในฐานะนิติก็ต้องดูแลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ความเป็นนิติบุคคลก็ต้องดูแลครับ
ตอนนี้คนกำลังสงสัยว่าแล้วจะชดใช้ในสัดส่วนเท่าไหร่ใครจะกำหนดนะพี่
ครับ อันนี้ จริงๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่า
อ๋อ
เกิดสมมุติว่ามันมีทั้งธนาคารนะฮะไม่ดูแลบัญชีม้าแล้ว
ทางมือถืออืม
SMS ก็ไม่ได้กำกับดูแลเลยทำให้มีลิงก์มาถึงเราแล้วธนาคารก็ยังไม่ได้ดูแลว่าโอนไปบัญชีม้าไม่มีคนช่วยดูเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องมีสัดส่วนเรื่องการหาอีกทีหนึ่งแต่พ
อ่า
ค่ะ
รบตัวพรกดังกล่าวยังไม่ได้บอกสัดส่วนไว้ครับ
นั่นน่ะสิ
ว่าคือช่วยรับผิดชอบนะครับแต่เรื่องว่าขอบเขตของ
อ๋อ
การเฉลี่ยอะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ระบุเป็นสูตรสำเร็จออกมานะครับ
สุดท้ายต้องไปจบกันที่ศาลดีไหมก็ต้องไป ฟ้องในศาลแล้วศาลก็มีคำสั่งไหมพี่
มัน คือ เดี๋ยวคงต้องมีโอกาสที่ว่ามันจะต้องมีเคสแบบนี้ฮะที่ต้องดำเนินการนะครับ
อืม เพราะ
ก็แต่มันอาจจะต้องตกที่ศาลนะเพราะไม่งั้นเนี่ยอย่างที่ผมเรียนครับเกิดสมมุติว่าโจรจะฮั้วกันแล้วมาเอาเงินจากแบงก์อ่ะมันก็ต้องมีคนตรวจสอบหลักฐานใช่ไหมฮะ
เออ เออ อืม เพราะว่าสมมุติยกตัวอย่างง่ายๆใน A ถูกมิจฉาชีพลวงไป100,000 บาทแต่ปรากฏว่า
ครับ
อ่ะแบงก์ก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าเป็นบัญชีม้าที่เปิดจากแบงก์ซิมก็ต้องมีเกี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็แพลตฟอร์มออนไลน์เจ้าของนั้นก็ต้องออกมารับผิดชอบถูกไหมพี่แต่ว่าสัดส่วนใครจะรับเท่าไหร่
ครับก็ใช่ครับแต่ยังไงคุณต้องเริ่มจากคดีอยู่แล้วครับเพราะมันก็ต้องเป็นคดีให้ได้แล้วก็
อืม
คงจะต้องไปแจ้งศาลแต่มันจะช่วยอย่างนี้ครับคือจากเดิมเนี่ยบัญชีม้าที่ว่านะฮะ
ค่ะ
เขาจะต้องไปดูว่ามันเกี่ยวกับการหลอกคน100 คนอย่างนี้
อ๋อ
100 คนนี่คดีก็ต้องเรียบร้อยแล้วถึงจะเอาเงินมาคืนเรานะ
อืม
แล้วก็บางทีบัญชีม้าเนี่ยมันโอนไปหลายทอดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอกาสยิ่งน้อยแต่ในรอบนี้ที่มีพรก2เนี่ยมันจะเป็นว่า
อืม
ไอ้เรื่องคุณจะไปพยายามเอาเงินคืนเนี่ยคุณก็ทำไปแต่ถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่า
อ่า
ธนาคารหรืออะไรต่างๆเขารับผิดชอบเพราะเลินเล่อไม่ดูแลให้คุณนะธนาคารเอาเงินมาให้ก่อน
อ่า
คือยังไงเรื่องศาลคงต้องเกี่ยวนะ
เยียวยาเลย
อืม
ครับเพราะว่ามันต้องตรวจสอบให้ดีว่าไม่ใช่อยู่ดีๆคุณหัวกันเองที่ว่าคนหนึงก็เปิดบัญชีม้าอีกคนหนึงก็ช่วยโอนไปแล้วก็มาบอกว่าถูกหลอก
อ่า แสดงว่าเขา
มันก็ต้องดูให้ความเป็นธรรมว่าไม่ใช่ไปเปิดช่องใหม่ให้โจรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมแสดงว่าเขามุ่งเยียวยา
แต่ว่ามันจะดีจากกว่าเดิมคือเดิมเนี่ยต้องเอาเงินกลับมาให้ได้แล้วก็ดูว่า
อ๋ออ๋อ อืม
ผู้เสียหายมีกี่คนแล้วก็ต้องหารกันซึ่งอันนั้นมันบางทีได้เงินกลับมาบางครั้งก็หารกันแล้วก็เหลือนิดเดียวใช่ไหม
ครับ อืม <laughs> ติดลบ
ค่ะเอาจริงๆท่าน
ครับ
เออ
หากเคยเห็นข่าวนี้นะที่เขาใช้กฎหมายนี้ที่สิงคโปร์ไหมคะที่เขาใช้มาก่อน
อืม
ครับ
เราอะค่ะเขาได้ผลไหมคะกับ
ครับเขาก็ยังไม่คือเขากำลังเริ่มนะครับแต่ว่ายัง
อ๋อ
ไม่มีเคสที่ว่าเขาได้ตัดสินว่าเขาได้ เอากฎหมายเนี้ย
ค่ะ
มาใช้เพื่อบอกว่าแบงก์แล้วก็โมบายได้ต้องจ่ายจริงๆ
อ๋อ
คือเขาเริ่มก่อนเราเมื่อตอนปลายปีอะครับ
เขาเริ่มหลักการ ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะฮะ
คือแต่
ซึ่งแต่ว่าคำตัดสินเขาที่ว่าต่อไปนี้คุณถูกหลอกแล้วเดี๋ยวแบงก์จ่ายไปเท่านี้แล้ว mobile operator จ่ายชดเชยไปขนาดนี้แล้วเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่มีข่าวตามหลังมาเหมือนกันนะครับ
อื
ค่ะ
ม
ว่าเริ่มมีผลบังคับคือพูดผิดคือผลบังคับมีแล้วแต่ยังไม่ได้มีว่า
ผลลัพธ์
ธนาคารหรือ
อ่า
จ่ายเท่าไหร่
โมบายได้ถูกลงโทษในการแชร์เงิน
ค่ะ
อ่า
ตามที่ กฎหมายได้กำหนดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแสดงว่าเหมือนแบบจุดประสงค์ของกฎหมายฉบับเนี้ยเพื่อเพิ่ม
อ๋อ
ให้ธนาคารกับโอเปอเรเตอร์ใส่ใจกับเรื่องนี้มากขึ้นถูกต้องไหมคะเพราะไม่ถ้าคุณไม่ใส่ใจคุณเพิกเฉยคุณถือว่าธุระไม่ใช่ก็
ใช่ใช่ครับ เห็นด้วยเห็นด้วยใช่ครับใช่ครับนั่น
อืม
อ่า
คือถูกต้องเลย
ค่ะ
อืม
นะครับ
อ่ะนี่คือ
แล้วอีกมุมหนึ่งผมก็
ค่ะ
ค่ะ
มองเชิงบวกนะครับว่าเดิมเนี่ย
ครับ
ผมเป็นคนมองคนในแง่ดี
ค่ะ
ผมก็มองว่า
<laughs>
เดิมเนี่ยเขาอาจจะอยากใส่ใจอยู่แล้วแหละ
ครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าเขาทำอะไรไปอ่ะเดี๋ยวโดนเรื่องว่าเอ๊ะมันผิด PDPA เดี๋ยวมัน
อ่า
ไปอะไรเรื่องล้ำสิทธิ์แต่พอมันมีพรกเนี่ยเขาจะ
อืม
ค่ะ
ได้บอกกับทุกคนได้ว่าเออต้องทำแล้วล่ะเพราะไม่ทำผมซวยนะผมต้องหารแบ่ง
ค่ะ อืม
อืม
ก็เลยจะทำได้เต็มที่มากขึ้น
ค่ะ
อืม
นะครับ
มีคุณผู้ฟัง
มองในแง่ดี
ถามมาพี่อมรบอกว่าในแอป Facebook เนี่ยมีการหลอกชวนเชิญซื้อหุ้น เจ้าของแอปพลิเคชันก็หมายถึงอาจน่าจะหมายถึง
ครับ
Facebook เขาไม่ลบเพราะว่าเขาจ่ายโฆษณาเอออย่างเงี้ยจะเอายังไงอะ ต้องรับผิดชอบด้วยไหม
ตรงนี้แหละก็คือเดี๋ยว ผมว่ามันน่าจะเข้ากรอบของพรก2นี่แหละ
อืม
นะครับ
แต่กับ Facebook นะ
คือเดิมก่อนหน้านี้เนี่ยคนที่รู้จักที่โดนไปเนี่ยก็คือโฆษณาผ่าน Facebook แต่มันก่อนพรก
อืม ครับ
นะครับคิดว่าไม่น่ามีผลย้อนหลังนะครับแต่หลังจากนี้ครับมันน่าจะเป็นเรื่องแล้วล่ะว่าตัวแพลตฟอร์มถ้าเกิดปล่อยให้โฆษณาแล้วหลอกเราได้เนี่ย
ค่ะ อืม
ตัวแพลตฟอร์มน่าจะต้องผิดแหละ
เออ
มันจะต้องเอาเรื่องจากตรงนี้แหละ
มีส่วนร่วมรับผิดชอบอืม
ฮะ
กับเงินที่โดนหลอกไป
อืม
ครับครับ
อื ม
แต่อาจจะลำบากเหมือนกันเพราะว่าเขามีแค่เซลล์ อยู่ที่นี่มัน
ค่ะ
เซลล์กับทนาย ก็คงต้องใช้เวลากันเหมือนกันครับแต่คิดว่าถ้าเริ่มมีเคสที่สำเร็จตรงนี้ได้มีทนายไทยดีๆที่เข้าใจเรื่องนี้ช่วยเนี่ยนะครับมันก็น่าจะทำให้เขาต้องพยายามร่วมมือมากขึ้นนะครับในเรื่องของ
อืม
อืม
พวกโฆษณาหลอกลวงนะครับ
อืม
จะแชร์ให้ฟังตอนนี้แพลตฟอร์มที่สนับสนุนดีมากเรื่องโฆษณาหลอกลวงพวกหลอกขายโน่นนี่นั่นเนี่ยเป็น
ค่ะ
TikTok นะฮะอันนี้ต้องขอชมเขาเลยฮะ
อ๋อ
เออ
ค่ะเขาทำยังไงอะคะมันยังไงคะเขามี
คือ
กลไกป้องกันไหมคะ
เรา เขามีช่อง report พิเศษให้เรานะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วถ้าเราเจอว่า เพราะเขาก็อยากให้คนเป็นหูเป็นตาเรื่องโฆษณาหลอกลวงครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเราเจอเนี่ยเราส่งให้เขาไปเนี่ย2 วันเขาลบเลยฮะ
อืม
TikTok เนี่ย
อืม
ฮะ
ค่ะ
ค่อนข้างไวนะ
คือ active ดีมากครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกว่าใครเจอ TikTok ที่มันเป็นอะไรที่หลอกลวงเป็น TikTok เรื่องพนันอะไรพวกนี้ครับ ก็เข้าไปส่งไปให้เราที่ inbox ของเพจ NCSA Thailand ได้เลยนะครับ
อืม ค่ะ
กับ TikTok นี่ work ดีมากครับรวดเร็วเพราะอย่างนี้ครับเขามองว่าโจรเนี่ยไม่ทำเงินให้เขา
อา
ก็จริง
สำคัญนะข้อนี้ครับ
เออ
โจร คุณมาหลอกคนได้คุณก็ทำให้คนไทยเสียหายนั่นส่วนหนึ่ง
เออ
แล้วมันทำลายชื่อเสียง TikTok ด้วย
ใช่
เขาก็เลยร่วมมือเต็มที่คือแล้วเขาไม่ต้องง้อคนต่างหากที่ต้องง้อว่าฉันอยากเปิดแพลตฟอร์มนี้ TikTok เขาก็เลยช่วยเลยว่า เมื่อไหร่มีอะไรไม่ชอบมาพากลอะไรไม่ดีนะอะไรมันจะหลอกเอาเงินใครหลอกยังไงเนี่ย ก็ TikTok ก็พร้อมปิดไปก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยว คุณไม่ใช่โจรคุณก็ไปหาทางเปิดคืนมา เพื่อเก็บไว้ซึ่งความน่าเชื่อถือว่าอย่าให้ใครมาว่า TikTok เป็นแหล่งขายของไม่ดีเป็นแหล่งหลอกลวงครับ
อืม
ภาพลักษณ์เขาก็เสียหายเนาะ
ผมว่าเป็นความคิดที่ใช่ผมว่าเขามองมุมเนี้ย
ค่ะ
ชอบมากเลย <laughs> ที่แล้วเราก็เห็นเวลาร่วมงานกับเขาเวลาเราเจออะไรเรื่องหลอกลวงเป็น
ค่ะ
TikTok เนี่ยเราก็เห็นตามนั้นจริงเลยว่าเขา work จริงๆวันสองวันนี่
ค่ะ
เอาออกไปก่อนได้เลยนะครับเราก็หวังว่าเดี๋ยวต่อไปทุกแพลตฟอร์มก็
ค่ะ
น่าจะพยายามใช้วิธีนี้เพื่อดึงให้ สมมุติเรื่องการโฆษณาเราเข้าใจครับแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าจะมองว่าเอาโฆษณาจากเรื่องการหลอกลวงมาเป็นรายได้หลักมันก็ไม่ดีเพราะว่าอย่างผมบางทีก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าโฆษณากับแพลตฟอร์มบางอันไม่น่าเชื่อถือไปหมดแหละ
อืม
อืม
เพราะว่าเราดูแล้วเอ๊ะเราเจอมันปลอมเยอะขนาดนี้อันนี้จะรู้ได้ไงว่าจริงเราเลยแบบไม่เลือกใช้บริการจากโฆษณาที่อยู่ในแพลตฟอร์มบางอันที่ไม่น่าเชื่อ
อื
ค่ะ
นะครับ
ม
ค่ะ
เราก็เลยมองแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิด ทุกคนจะทำตามแนว TikTok เราก็จะรู้สึกดีมากเลยเพราะว่า กับ TikTok จึงทำได้ทำไมคนอื่นทำไม่ได้เราก็งงเหมือนกัน
เออนั่นน่ะสิแต่ล่าสุดเห็นเมตาเนี่ยเขามีการมาร่วมกับทางสอบสวนกลางของสำนักงานตำรวจแห่ง
อืม
ครับ
ชาติอ่ะ
มีอันนึงของเขาที่เก๋มากครับคือสมมุติว่าถ้าบังเอิญใครให้เลขบัญชีมา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วเลขบัญชีเนี้ยตรงกับสิ่งที่อยู่ในคดี
อ่า
ของ CIB เนี่ยเขาก็จะเตือนว่าคุณกำลังจะโอนเงินให้บัญชีของโจร
อ๋อคือมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งขึ้นมาเลยหรือเปล่าคะใน
อืม
ครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับจากที่เขาสาธิตบังเอิญผมยังไม่เคยโอนเงินให้บัญชีโจรมาเลยไม่เห็นกับตาแต่ว่า
สมมติ ค่ะ <laughs>
<laughs> มันตามที่เขาสาธิตน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นอันหนึ่งแต่แน่นอนครับใจเราก็อยากจะให้มันตัดเรื่องโฆษณาปลอมเพราะบางที มันจะไม่ได้ส่งบัญชีผ่านเมตาไงครับที่เราเจอมานะครับ
อืม ค่ะ
นะมันจะใช้วิธีนี้ครับมันจะชวนกันในเมตาแล้วไปจบกันในไลน์ครับ
มีคุณผู้ฟัง พี่ อ๋อ
ใช่ใช่ไหมคะคือมันไม่มีใครจบในเมตาหรอกจะให้ add ไลน์ทุกเหมือนทุกเคสเลยนะแผนประทุษกรรมเขาเป็นแบบนั้น
ไม่มีครับ ครับ
มันจะช่วยได้ไหมคะ
ใช่แล้วไลน์ไม่ร่วมมือครับเพราะไลน์ก็จะบอกว่าเอ๊ะคนสองคนคุยกันฉันจะไปเห็นได้ไง
อืม
เออมันเป็นเรื่องสิทธิของคุณ
เออ
ใช
นี่จริงไห่มคะอ่า
มัน ซึ่งตรงนี้แหละผมว่าโจทย์จะเอาเรื่องกับแพลตฟอร์มเนี่ยกับไลน์นี่น่าจะยากสุด
อืม
อืม
แต่เมตาเขาอาจจะบอกว่าเออฉันก็พยายามที่สุดแล้วนะมันชวนกันไปคุยต่อในไลน์เองนะมันสุดสายป่าน
ครับ เออ
อืม
ยกเว้นเรื่องโฆษณาเนาะโฆษณาก็อาจจะคุยกับเรื่องอันนี้กับเมตาว่าเอ้ยฉันเริ่มสนใจนี่เพราะคุณนะ
อ๋อ
โฆษณาจากคุณก็อาจจะไปคุยตรงนั้นแต่พอแลกเปลี่ยนเลขบัญชีมันแจกเลขบัญชีมันไปแลกกันในไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยกับไลน์เนี่ยเราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกับคนไทยนะว่าไลน์เนี่ยคุณอยากเป็นใครก็ได้ในโลกของไลน์
อ๋อ
ใช่ไหมคะคือ
ครับ
คนบางคนไม่เข้าใจเอาในไลน์ก็ต้องเห็นหน้าของผู้ใหญ่คนนี้หน้าของคนดังคนนี้ก็น่าจะจริง
ซึ่งผมก็อยากจะบอกให้ทุกคนเข้าใจนะว่าอีตอนคุณสมัครไลน์เขาขอบัตรประชาชนไหมเล่า
อ่าก็ไม่
ไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วรูปคุณที่ใช้อยู่ในไลน์คุณใช้รูปอื่นก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ชื่อ display name ก็ได้ใช่ไหมคุณทำไมจะคิดว่าไอ้คนที่มันคุยด้วยมันต้อง
อืม
อืม
เป็นชื่อนี้หน้านี้จริงแท้
ค่ะ
ครับ มันก็ต้องเข้าใจอ่ะบางอารมณ์ไม่อยากจะเป็นเอารูปจัสตินบีเบอร์กับ display name เป็นอย่างนี้ด้วยเลยเนี่ย
เออ
ค่ะ
มันเพราะว่ามันไม่ใช่ การที่เขาอ้างอิงอะไรต่างๆที่เราเห็นในไลน์มันไม่ใช่เป็นช่องทางที่น่าเชื่อถืออยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่ามันเน้นความง่ายนะครับมันเกิดมาเป็นความง่ายเป็นเครื่องมือประกอบในการสื่อสารแต่ไม่ใช่เป็นเครื่องมือในการชวนลงทุนไม่ใช่เป็นเครื่องมือในการที่ว่าจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่หลอกให้คุณไปทำงานออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไอ้ส่วนของเรื่องการลงทุนเนี่ยอันนี้ก็ขอย้ำว่า ไม่ได้คุยกันนานเนี่ยแต่มีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงคือยอดที่ว่าประมาณ 90,000 ล้านที่คนไทยเสียหายไป
ครับ
นะครับในเชิงของยอดเงินนะครับ
อืม
90,000 ล้านเนี่ย 30,000 ล้านคือหลอกลงทุนนะครับ
อื
อืม
ม
ยังไม่จบ
ค่ะ
นะครับ แต่ปรากฏว่าจำนวนคดีนะครับ 7% ครับ
อ๋อทำไมน้อยจัง
คือน้อยแต่ว่ามากคือความเสียหายมันมากถูกต้องไหมคะ
โอ้
คือเราจะเป็นห่วงว่าพี่น้องประชาชนคนยากคนจนจะถูกหลอก
ครับ
อืม
นะครับซึ่งเรายังห่วงอยู่นะครับแต่ไอ้คนที่เสียเงินเยอะสุดเนี่ยคือคนมีเงินครับ
อืม
อืม เพราะมีโอกาส
แล้วโดนกัน 70 ล้าน
มีเงิน ค่ะ
30 ล้านเราต้องให้ความสำคัญกับคนรวยที่เคยประสบความสำเร็จในอดีตหรือคนที่ทำงานมาจนกระทั่งเกษียณแล้วเงินก้อนสุดท้ายอยากลงทุนเนี่ยเราต้องโฟกัสกันตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่า
มีเงินเก็บอืม
มันคือคนที่จะคุยยากครับเพราะว่าเวลาเขาชวนหลอกให้ลงทุนแล้วเขาจะค่อนข้างมั่นใจว่าเขาคิดดีแล้ว
เขามีความรู้นะคนเหล่านี้
แต่เวลาเขาเสียหายเนี่ยคือมันคือเงินของประเทศที่ไปอยู่ในนั้นให้โจรนะครับ
อืม คือส่วนใหญ่กลุ่มเป้าหมายของที่ลงทุน7%ของเหยื่อลงทุนนี่ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนคะ
ครับเป็นได้หมดเลยครับก็ส่วนใหญ่ก็คือต้องมีเงินก้อนเงินเก็บระดับหนึ่งอย่างเช่น มีเงินนิ่งๆไว้แล้วดอกธนาคารมันน้อยก็แสวงหาที่ลงทุน
อ่า ค่ะ
นะครับเดี๋ยว 7% เดี๋ยวคุยให้ชัดๆนะครับว่า 7% นี้คือ 7% จากจำนวน 800,000 900,000 คดีนะ
ค่ะ
ครับแต่ยอดเนี่ย
ก็ไม่ได้น้อยนะคะ
ยอดนี่คือ 30% ครับ
อื
อืม
ม
นะฮะเพราะส่วนคนที่ถูกหลอกนะครับ
ค่ะ
เซอร์ไอแซคนิวตันก็เคยถูกหลอกให้ลงทุนมาแล้วครับคนอัจฉริยะสิ่งนี้
<laughs> ครับยังไงฮะ
ครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าเขาถูกลงทุนในแชร์ลูกโซ่ในยุคนั้นนะครับ
อืม ครับ
อืม
ครับเขาลงทุนมาได้20,000
อืม
ปอนด์แล้วปรากฏว่าอันนี้เรื่องเล่าเนาะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
บอกว่าแม่บ้านบ้านเขาเองอะเอาไปลงทุนแล้วได้เยอะกว่าเขาอีก เขาก็เลยเอาลงอีกรอบนึงคราวนี้แชร์ลูกโซ่เจ๊ง
อืม
อืม
นะที่ผมจะเล่าอันนี้ก็เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับความฉลาดแล้วระดับการศึกษานะครับ
ค่ะ
เขาเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์จิตใต้สำนึกของเราอย่างเช่น
อ่า
เราจะ ชวนพิธีกรทางดีเจสองท่านมาลงทุนนะ เดี๋ยวท่านลงนิดเดียว1,000เนี่ยเดี๋ยวผมให้กลับคืนไป 1,500 เลย
เออ
อาได้เลยด้วยนะใช่ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยครับแล้วสมัครง่ายครับเพราะว่า
อา ค่ะ
อืม
บอกว่าจะเป็นสมาชิกกับผมนี่ผมแจก username password ให้เรียบร้อยแล้ว
อา
แล้วก็บอกวิธีโอนพอโอนเสร็จปุ๊บพอมาปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะบอกว่าพรุ่งนี้นี่มีแพ็กเกจใหม่แต่ชวนเข้ากลุ่มไลน์ก่อนนะครับ
ค่ะ อาเราก็ต้องไปอยู่ในกลุ่ม LINE ก่อนค่ะค่ะ
นะ นะ นะพอเข้ากลุ่มไลน์ปุ๊บเนี่ยผมมีหน้าม้าครับ
อา
แล้วหน้าม้าผมจะบอกว่าเออผมโอนไปแล้วนะเมื่อวันก่อนขอบคุณมากเลย
หน้าม้าทำอะไรคะ อาเหมือนให้ดูว่ามันได้จริงนะถูกต้องไหมคะ
ลงไป 200,000 ได้มาเพียบเลยนะ
อ้อ
ดีมากดีมากแล้วอย่างนี้ครับ เขาก็จะบอกว่าวันเนี้ยหน้าม้าทุกคนลงกันหมดแล้วนะเหลือพี่คนเดียวเนี่ย
อืม อืม
รอพี่คนเดียวเลยพี่ไม่ลงทุกคนก็จะไม่ได้อะไรเลย
อืม
ทุกคนรอพี่คนเดียวนะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะรู้สึกว่านอกจากโอนให้เขาแล้วเนี่ยเรายังขอโทษเขาอีกขอโทษด้วยนะคะโอนช้า
อืม
ครับ แล้วหลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นก็ยอดก็พุ่งเลยครับสมมุติว่า500,000เราก็ตอนนี้ก็เป็น5 ล้านแล้ว
โอ้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะกระตุ้นอย่างนี้ทุกวันครับ
ครับ
พี่มีเท่าอีกเพิ่มอีกนิดไหมคราวนี้เดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็น20
โอ้
นะครับครับ
ค่ะ
ครับแล้วมันจะจบงี้ครับ
ปกติใช้เวลา
สติจะมาสติจะมา
นานไหมคะ เหยื่อคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปหลงในวังวนของการลงทุนเนี่ย
ในเคสหนึ่งที่ให้ความกรุณาเล่าให้เราฟังนะครับ
ค่ะ
จบใน10 ชั่วโมงครับ
หมายถึงว่ารู้เรื่องเลยว่าตัวเองถูกหลอกภายใน10ชั่วโมงเลย
ใช่ใช่เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากได้คืนแล้ว
โอ้ ค่ะ
นะครับแล้วพออยากได้คืนก็เจอเรื่องที่เนี่ยครับคือพี่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมพี่ต้องจ่ายโน่นจ่ายนี้แล้วบังเอิญที่เขาได้รู้ด้วยก็เพราะว่าเขาหมดแล้วจริงๆฮะเขาก็นึกว่า
ค่ะ อา คือถ้าไม่หมดก็น่าจะไปต่อถูกต้องไหมคะ
ใช่เพราะว่าเขาเคยลงทุนในหุ้นไงครับว่าลงแล้วเนี่ยถึงฉันลงก็ลงหมดได้เดี๋ยวถึงเวลาฉันก็ค่อยขายค่อยอะไรเขาก็เลยไม่ได้มีว่าลงแล้วยั้งนะครับแต่ว่าโจรมันต้องการไปให้เราไปหามาอีกนะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วพอเขาบอกยืนยันว่าไม่มีนะครับมันก็บล็อกเขาเลยฮะ
อืม นี่ก็คือวิธีโจรมุกเดิมๆมุกเดียวกับปีที่แล้วเพียงแต่เปลี่ยนกลุ่มคนเปลี่ยนเหยื่อใหม่
ครับ
อย่างที่ท่านบอกตั้งแต่ในตอนแรกเนาะไหมคะ
ครับ ใช่แล้วก็จะมันอย่างตอนนี้มันก็จะดูว่าตอนนี้ทองกำลังดังเนาะ
ค่ะ
ครับ
ผมก็จะเปิดเทรดหุ้นทอง
อา
อืมทันสมัย
นะครับหรือช่วงไหนบิตคอยมันแพงผมก็จะบอกว่าชวนลงทุนในบิตคอย นะครับแต่ story รูปแบบคล้ายกันครับโฆษณาเพื่อให้ถึงตัวเราเสร็จแล้วชวน
ค่ะ
อืม
เข้ากลุ่มไลน์กลุ่มไลน์มีหน้าม้าหน้าม้าก็จะเชียร์เราว่าเออเออฉันได้เท่านั้นเท่านี้
ค่ะ อา
แล้วทั้งหมดในกลุ่มหน้าม้าเราคือมนุษย์คนเดียวที่เหลือคือโจรคือคนเลว
ค่ะ
โอ้
ทั้งนั้น
ค่ะ
ครับ
เออ นั่น
แล้วถ้าเกิดเรายังให้เขาหลอกต่อเราก็โอนไปเรื่อย
ครับ
แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่หยุดเขาก็จะบอกว่าเออพี่โอนมาอีกนิดนึงเถอะ
เดี๋ยวก็ได้
มันจะได้คืนหมดเลย
อ่า ค่ะมุกเดิมๆแต่แค่เปลี่ยนเหยื่อใหม่
ครับ
บางทีไม่ได้มีอะไรเลยก็นะคะวันนี้จริงๆอะท่านข่าวเวลาใกล้หมดแล้วจริงๆค่ะเดี๋ยวคราวหน้าต้อง
ครับ ครับ ครับฝากอีกนิดนึงครับน้องๆนักศึกษา
ค่ะ
ครับ
ครับเขาจะโทรไปขู่นะครับแล้วพอน้องบอกไม่มีเงินเนี่ยเขาก็จะหลอกให้น้องมัดตัวเองแล้วเอารูปส่งให้พ่อแม่เพื่อโอนเงินให้โจรนะครับ
อ่า อ่ามุกนี้ก็กำลังมาคือการเรียกค่าไถ่ถูกไหมคะเรียกค่าไถ่ตัวเอง่จากคือเรียกค่าไถ่
ใช มัดตัวเองแล้วก็เอาสีทาตัวเองแล้วก็บอกว่าพ่อแม่ว่าตอนนี้กำลังโดนเรียกค่าไถ่อยู่ครับ
พันธนาการ อื ม
อ่า
ได้
งั้นสรุปสั้นๆนิดเดียวครับ
ครับ
ขอนิดเดียวคือลดการสัมผัสโจรครับเบอร์แปลกอย่ารับ SMS อย่ากดลิงก์แล้วก็อย่าคุยคนแปลกหน้าในโลกโซเชียลครับ
ค่ะ
เออเนี่ยปลอดภัยนะครับ
อ่า ค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องเรียนเชิญท่านมาอัปเดตกันอีกนะคะท่านค่ะ
ครับอย่าทิ้งนานขนาดนี้นะคิดถึงครับคิดถึงผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ได้ได้เลยค่ะถ้าอย่างนี้ต้องดีลกันประจำแล้วค่ะ
<laughs> เขินเลย เขินเลย ซื้อโฆษณาเลยพี่
<laughs> ครับขอบคุณนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบพระคุณ
สวัสดี
ขอบคุณ
ค่ะน่ารักมากนะ
ครับ
ครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีผู้ฟังด้วยครับ
คะท่านพลอากาศ ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับท่านพลอากาศตรีอมรชมเชยท่านเลขาธิการสกมชอ่ะชื่อเต็มๆอะไรนะ
เอาละค่ะ ค่ะ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการ
สำนักงาน ความปลอดภัยเส
รักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ
และ